ปัญหาของคนอยากผอมแต่ไม่ชอบออกกำลังกายจะทำยังไงดีคะวันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ส้มมีคำถามอยากจะมาถามค่ะเรียกได้ว่าเป็นปัญหาโลกแตกคุณหมออยากผอมแต่ไม่ชอบออกกำลังกายค่ะพอจะมีวิธีบ้างไหมคะ
สวัสดีครับ ก็มีวิธีอยู่ เพราะว่าจริงๆปัจจัยความสำเร็จในการควบคุมน้ำหนักเนี่ย 80% เลยนะอยู่ที่อาหารครับ อีก 20% อยู่ที่การออกกำลังกาย แต่จริงๆถ้าจะให้ผลดีที่สุดเนี่ย เราก็อยากจะแนะนำให้ควบคู่กันไปทั้งควบคุมอาหารด้วย แล้วก็ออกกำลังกายด้วย แต่การออกกำลังกายเองก็จริงๆ บางคนอาจจะไม่มีเวลาไปวิ่ง หรือไปเล่นกีฬา เราก็แนะนำนะครับด้วยการเปลี่ยนชีวิตประจำวัน เช่นบางคนเนี่ยชอบใช้ลิฟต์ในการขึ้น หรือใช้บันไดเลื่อนก็ให้เปลี่ยนมาใช้เดินขึ้นบันไดแทน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันแบบหนึ่ง หรือบางคนเนี่ยใช้วิธีการนั่งรถหรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์มาที่ทำงานนะครับเผอิญถ้าเกิดบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วมีรถจักรยานเนี่ยก็ปั่นจักรยานมาที่ทำงานได้นะครับแต่ก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับอันนี้ก็คือพยายามเปลี่ยนวิถีชีวิตบางคนขับรถมาทำงานเนี่ยมักจะชอบแย่งกันในการจอดใกล้ๆที่ทำงานใช่ไหมก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับไปจอดที่ไกลๆแล้วก็เดินเดินแต่ล็อกรถให้ดีก่อนนะแล้วก็เดินมาที่ทำงานอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่ามีกิจวัตรประจำวันในการเคลื่อนไหวกิจกรรมทางกายโดยที่ไม่ได้เรียกว่าออกกำลังกายโดยตรงก็ยังถือว่าใช้ได้แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการควบคุมอาหาร อาหารที่อยากจะแนะนำจริงๆก็แนะนำให้กินให้ครบ5หมู่นั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือให้เน้นเรื่องกินผักผลไม้ให้มากขึ้นด้วยแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารประเภททอดย่างปิ้งหรือที่มีหวานมันเค็มสูงๆทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยก็แนะนำอยู่แล้วว่าคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยก็พยายามอย่ากินน้ำตาลให้เกิน6ช้อนชาอย่ากิน น้ำมันนะครับเกิน6ช้อนแล้วก็เกลือหรือน้ำปลาให้น้อยๆนะครับถ้าคนที่ชอบปรุงรสด้วยน้ำปลาหรือซอสไม่ควรจะเกิน4ช้อนชานะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับว่าอาหารประเภทต้มนึ่งนะครับอันนี้น่าจะดีกว่าอาหารประเภทแบบทอดมีกะทิหรือประเภทผัดใช้น้ำมันเยอะๆอันนี้ก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีและอาหารที่อยากจะให้เลี่ยงเลยก็คือพวกน้ำอัดลมนะครับของหวานบางคนชอบกินชาอะไรนะชานมแล้วก็ใส่พวกเม็ดไข่มุกเนี่ยแล้วก็มีน้ำตาลเยอะๆเงี้ยก็พยายามบอกเขาว่าเอาแบบไม่หวานหรือหวานน้อยเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆร้านเนี่ยรณรงค์รับนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับหวานน้อยสั่งได้นะครับแล้วก็ของกรุบกรอบส่วนใหญ่จะเป็นพวกแป้งพวกเฟรนช์ฟรายทอดคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักก็หลีกเลี่ยงเลยครับอย่าไปรับประทานรวมไปถึงพวกก๋วยเตี๋ยวขนมปังอะไรพวกนี้หลีกเลี่ยงเลยถ้าท่านอยากจะควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักนะครับ
คือกระแสการลดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างมาแรงแล้วก็
ครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะที่เขาแชร์กันก็คือบางคนอาจจะ
อืม
ทำ IF หรือว่ากินแบบ
ใช่
Low carb ส้มอยากรู้ว่าวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยค่ะจริงๆแล้ววิธีไหนดีที่สุดแล้วก็จริงๆมีอันตรายหรือว่าผลข้างเคียงบ้างไหมคะ
IF ก่อนเลยเนาะเรากำลังจะมาพูดถึงการลดน้ำหนักที่เรียกว่า IF เนี่ย ภาษาอังกฤษคือ intermittent fasting ภายใน 8 ชั่วโมงแรกเนี่ยมีการรับประทานอาหารได้ปกติ แล้วก็จะมีการงดอาหารทุกอย่าง 16 ชั่วโมงต่อมา ซึ่งในช่วง 8 ชั่วโมงแรกก็รับประทานอาหารให้ถูกสัดส่วน พอหลัง 16 ชั่วโมงแล้วจะไม่มีการรับประทานอะไรเลย ยกเว้นแต่ว่ากินพวกน้ำธรรมดา หรืออาจจะชาเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เติมน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนบางประเภท โดยเฉพาะเด็กที่กำลังเจริญเติบโตอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยไม่แนะนำนะครับในผู้สูงอายุที่จริงๆเนี่ยอาจจะขาดอาหารง่ายอยู่แล้ว เราไม่แนะนำคนที่มีโรคประจำตัวอาจจะอ้วนอาจจะขาดสารอาหารประเภทบางอย่างก็ไม่แนะนำประเภทแบบนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีที่กำลังตั้งครรภ์หรือสตรีที่ให้นมบุตรไม่แนะนำเลยให้มาลดความน้ำหนักด้วยวิธีนี้นะครับไม่เหมาะสม
อย่างการทำ IF เนี่ยค่ะจริงๆมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างนิยมเนาะคุณหมอทีเนี้ยเขาจะมีช่วงเวลาที่ให้เราอดกับช่วงเวลาที่ให้เรากิน
ครับ ใช่
ทีนี้ช่วงเวลาที่ให้เรากินเนี่ยคือเรากินอะไรก็ได้เลยหรือเปล่าคะ
ให้รับประทานตามหลักอาหาร5หมู่เลย แล้วก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนั่นแหละว่าก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่า 8 ชั่วโมงอยากทานอะไรทาน ก็ให้ลดของหวานมันเค็ม ลดของทอดของมันเหมือนกัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์พวกผักธัญพืช แล้วก็พวกโปรตีนที่ทำมาจากพวกปลาพวกไก่อันนี้มีโปรตีนคุณภาพสูงหรือพวกเต้าหู้อะไรเงี้ยทานตามโภชนาการที่เราได้นำแล้วก็คนที่เริ่มต้นใหม่ๆไม่ควรจะหักโหมอดอาหารอย่างหักโหมจะเกิดอันตรายต่อร่างกายถ้าท่านไม่ไหวจริงๆในช่วง 16 ชั่วโมงที่ท่านมีการอดอาหารท่านก็อาจจะมีอาหารอะไรบางอย่างที่เสริมเข้ามาที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจะเป็นน้ำผลไม้หรือเป็นพวก น้ำผักไม่ใช่แบบไม่ทานอะไรเลยซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวท่านเองได้นะครับปัจจุบันการรับประทานอาหารคลีนเป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะโดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยโดยเราเชื่อกันว่าอาหารคลีนเนี่ยคืออาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งนะครับเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติตรงๆไม่มีสารเคมีตกค้างคราวนี้เราจะกินอาหารคลีนอย่างไรให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพก็ต้องเข้าใจว่าอาหารคลีนนี้ต้องไม่ใช่พวกอาหารที่มีผงชูรสไม่ใช่อาหารที่ผ่านการดัดแปลงไม่มีการปรุงแต่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปัจจุบันเรามักจะมีสารอาหารบางอย่างที่มันผ่านการปรุงแต่งในผงชูรสเนี่ยอันนี้การเลือกอาหารคลีนที่ถูกต้องก็ควรจะปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับเลือกอาหารที่สดเป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้สดหรือเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการใส่ยาหรือใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พยายามเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยควรจะเลือกพวกอาหารที่มีกากใยค่อนข้างสูงพวกธัญพืชหรือพวกผักผลไม้ที่มีกากใยค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่สำคัญครับการกินอาหารคลีนให้ได้ผลก็ควรจะต้องควบคู่ไปกับการดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 7-8 แก้วและที่สำคัญครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมงสำหรับคนที่นอนไม่พอเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เกิดการกินอาหารอยากอาหารมากกว่าคนปกติที่ เขานอนหลับพักผ่อนเพียงพออันนี้เป็นเคล็ดที่ไม่ลับนะแต่พวกเราไม่ทราบยิ่งนอนน้อยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเจริญอาหารรับประทานอาหารมากกว่าปกตินะครับก็ทั้งหมดเนี่ยครับคืออยากจะฝากไว้รับประทานอาหารคลีนแล้วอย่าลืมงดหวานมันเค็มด้วยอย่างที่ได้บอกไปครับ
บางคนเนี่ยบอกว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักคุณหมอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะมีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักอย่างไรบ้างคะ
จริงๆคนที่อยากลดน้ำหนักเนี่ยน่าจะมีแรงบันดาลใจของตัวเขาเองอยู่แล้วส่วนใหญ่มักจะแบบอยากจะให้เรามีรูปร่างที่สมส่วนสวยงามไปที่ไหนก็มีแต่คนชื่นชมเราหรือบางคนอยากจะเป็น health model เวลาเราแนะนำคนอื่นเนี่ยถ้าตัวเราอ้วนคนอื่นคงไม่ฟังเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหุ่นหรือมีรูปร่างที่ดีนะครับอันนี้ก็คือแรงบันดาลใจแบบหนึ่งแต่บางทีเนี่ยบางคนไม่มีแรงบันดาลใจเลยอ้วนเอาอ้วนเอาเนี่ยแถมมีโรคประจำตัวด้วยตรงนี้คงจะต้องสร้างแรงบันดาลใจในการให้ความรู้กับเขาว่าถ้าท่านยังปล่อยให้ตัวเองอ้วนอยู่แบบนี้ท่านก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันสูงนะครับโรคสมองเส้นเลือดในสมองอุดตันในเส้นเลือดในหัวใจอุดตันหรือข้อเข่าเสื่อมทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงและในสถานการณ์ที่ผ่านมาของโควิด -19 เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าคนที่อ้วนมากๆเนี่ยเวลาติดโควิดแล้วจะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจแบบหนึ่งว่าอย่างน้อยเราจะได้มีสุขภาพที่ดีมีอายุยืนยาวนะครับต่อไปนานๆในการที่จะเป็นมิ่งขวัญให้กับครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือสังคมอันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจแบบหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้หันมาควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักของเรานะครับจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเนี่ยอ้วนไม่อ้วนยังไงเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็ให้เอาสายวัดเนี่ยมาวัดรอบพุงตัวเองบริเวณตำแหน่งสายบริเวณสะดือวัดออกมาได้เท่าไหร่จดไว้เนาะเป็นเซนติเมตรแล้วเราเอาส่วนสูงของเราเป็นเซนติเมตรเนี่ยหาร2นะครับถ้าไอ้เส้นรอบพุงของเราที่เราวัดออกมาเนี่ยมันเกินกว่าไอ้ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรหาร2เนี่ยแสดงว่าท่านอ้วนลงพุงละอันนี้เลยรีบลดน้ำหนักเลยเพราะว่าถ้าท่านปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีโรคหัวใจโรคเบาหวานหรือมีโรคอะไรต่ออะไรตามมาอีกมากมายครับ
ก็อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่อยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยค่ะคุณหมอ
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะว่าการที่เราจะลดน้ำหนักได้ต้องค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ควรจะลดน้ำหนักอย่างหักโหมซึ่งโอกาสที่จะล้มเหลวสูงเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับเราค่อยๆลดน้ำหนักด้วยการควบคุมอาหารอย่างที่บอกไปการควบคุมอาหารได้ผลถึง 80% แต่ก็ควรจะควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยอาจจะมาเริ่มด้วยการมีกิจกรรมทางกายทีละเล็กทีละน้อยด้วยการขยันเดินมากขึ้นหรือพยายามเดินขึ้นลงบันไดแทนที่จะใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อนนะครับหันมาใช้การปั่นจักรยานแทนที่จะใช้มอเตอร์ไซค์หรือขับรถเวลาเราเดินทางในระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับและทั้งหมดนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีจากทางกระทรวงสาธารณสุขครับ
อยากผอมทำได้ค่ะแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละเล็กละน้อยให้เข้ากับวิถีชีวิตประจำวันค่ะควบคุมปริมาณอาหารให้พอเหมาะกับร่างกายกินอาหารให้ครบ5หมู่แม้จะเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ช้านะคะแต่ได้ผลดีในระยะยาวแน่นอนค่ะ